สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้แดดแจ่มแจ่มค่ะ แต่ว่ามีลมสวยๆนะคะทุกคน ข่อยสิมาโชว์แปลงผักที่ข่อยปลูกไว้ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ <laughs> อันนี้คือมันฝรั่งที่ปลูกไว้นะคะทุกคน กางมุ้งเพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่นะคะ แล้วก็นี่ข่อยก็หว่านเมล็ดพืชนะคะ เป็นผักชีแล้วก็อ่าผักกาด ก็มีแรดิชแล้วก็อ่าแครอทนำนะคะ กับหมักถั่วพร้อม ข่อยนะเอาหมักพริกมาลงนะคะทุกคน บ่รู้ว่ามันจะเกิดให้ข่อยหรือเปล่า นี่นะคะคือต้นหมักพริก <laughs> มื้อนี้ข้อยก็สิเอาอัน อันนี้มาลงดินนะคะ อันนี้ก็เป็นผักอีตู่ฝรั่งนะคะ ผักอีตู่อ่า กลิ่นมันจะบ่แรงคือผักอีตู่บ้านเราดอกค่ะทุกคน มื้อนี้อากาศดีนั่งเล่นคุยกันอยู่แปลงผักนี่แหละเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าให้ทุกคนฟังเรื่องอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งอ่าเลาให้ข้อยเมื่อคืนนี้นะคะข้อยน่ะอัดคลิปดึกนะคะห้าทุ่มกว่าซั่วสิแล้วก็อ่าใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงในการตัดต่อแล้วก็อัปโหลดนะคะทุกคน แล้วเลาก็เลยว่าให้ข้อยนะคะว่า ให้เธอเลือกเอาว่าเธอน่ะสิเลือก YouTube หรือว่าสิเลือกอยู่นี่ <laughs> ว่าซั่นค่ะ ข้อยก็เลยถามเลานะคะว่าเจ้าสิให้ข้อยตอบความจริงหรือว่าให้ตอบตั๋วเจ้าข้อยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เลาก็เลยบ่ปากนะคะทุกคน แล้วข้อยก็เลยอธิบายให้เลาฟังนะคะว่าที่ข้อยน่ะอัดคลิปทำ YouTube นี่ข้อยก็หวังที่จะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาใช้จ่ายในครอบครัว เพราะว่าอ่าค่าใช้จ่ายมันหลายข้อยว่าจั่งซี้นะคะ ข้อยเล่น YouTube ข้อยเล่นโทรศัพท์ข้อยก็หวังไว้ในอนาคตที่สิมีรายได้เพิ่มขึ้นข้อยบ่เป็นคือเจ้าเนาะเจ้าน่ะเล่นโทรศัพท์มีแต่แชตแล้วก็ไปให้ความหวังผู้นั้นผู้นี้จนเขาส่งข้อความมาขอเงินข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะเลาเลยบ่ปาก เลาก็เลยว่าอีกนะคะว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าการเล่นโทรศัพท์การเล่นโซเชียลน่ะเฮ็ดให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวแตกแยกว่าซั้นค่ะทุกคน ข้อยเลยตอบเลาไปนะคะ ว่าข้อยน่ะเล่นโซเชียลข้อยเล่นน่ะ YouTube ข้อยน่ะต้องการที่จะหารายได้บ่แม่นหาแชตหาผู้ชายข้อยบ่เฮ็ดคือเจ้าเนาะเจ้าเล่นโทรศัพท์เจ้าแชตหาผู้หญิงแล้วก็ให้ความหวังผู้นั้นผู้นี้ไปส่งเงินไปให้เขา บ่ปากจักคำทุกคน <laughs> เลาเลยย่างหันหลังหนีนะคะข้อยเลยว่าถ้าเจ้าน่ะบอกมาเลยว่าคันเจ้าน่ะบ่อยากให้ข้อยเล่น YouTube แท้ๆน่ะเจ้าตัดสินใจเลยว่าเจ้าสิให้ข้อยอยู่หรือสิให้ข้อยไปข้อยว่าจั่งซี้ล่ะทุกคน เลาบ่ยอมตอบเลยล่ะค่ะ ข้อยก็ยอมรับอยู่นะคะว่าช่วงนี้น่ะข้อยเล่นโซเชียลเล่นน่ะอ่าโทรศัพท์แล้วก็เฮ็ด YouTube ทุกวันน่ะค่ะเพราะว่าข้อยน่ะก็มีความหวังความฝันที่จะประสบความสำเร็จด้วยการสร้างรายได้มีรายได้เข้ามาอ่าใช้จ่ายในครอบครัวน่ะค่ะ แต่ว่าข้อยก็ยังรับผิดชอบหน้าที่ของข้อยบ่ให้ขาดตกบกพร่องจักเทื่อนะคะทุกมื้อข้อยเคยเฮ็ดจั่งใดข้อยก็เฮ็ดจั่งซั้นตลอดนะคะยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาข้อยก็ต้องมาเตรียมอาหารไปแล้วก็ไปทำงานแล้วเลิกงานมาข้อยก็ต้องมาทำอาหารให้เลานะคะทุกคนหลังจากนั้นข้อยจั่งค่อยมาอัดคลิปวิดีโอนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ข้อยก็ทำความสะอาดซักเสื้อซักผ้าเฮ็ดทุกอย่างที่ผู้หญิงไทยที่มีหน้าที่เป็นภรรยาจะต้องทำนะคะบ่เคยขาดตกบกพร่องจักอย่างนี่ล่ะค่ะข้อยก็เลยคิดว่า อ่าการที่ข้อยใช้เวลาอยู่กับอ่า YouTube แต่ว่าข้อยก็ยังอ่าแบ่งเวลาทำหน้าที่ของข้อยอยู่คือเก่าข้อยเลยคิดว่าอ่ามันบ่มีหยังที่สิเสียหายแค่ข้อยน่ะอยากที่จะหารายได้เพิ่มขึ้นอ่าเพื่อในอนาคตน่ะจะได้มีอ่ารายได้เสริมนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าเลาน่ะคิดว่าข้อยน่ะทำแต่เรื่องไร้สาระน่ะค่ะเลาบ่เคยอ่าเห็นคนน่ะได้เงินจาก YouTube อิหยังประมาณนี้น่ะค่ะ <laughs> คันแม่นเลาน่ะบอกข้อยไปข้อยก็สิไปเด้อค่ะเทื่อนี้ข้อยจะบ่รีรอน่ะค่ะ <laughs> อากาศดีค่ะ เย็นส่วยส่วย แล้วก็แดดดีนะคะทุกคน ค่ะมื้อนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจบคลิป มาดามบ้านนอกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ